ครับ
สรุปก็อย่างผมบอกว่าผมได้กำไรตัวละสามหมื่น
ครับ
เขาก็บ่เชื่อผมเลยแม่นบ่
<laughs> แม่นแม่นแม่นครับแม่น
นี่ครับคือคือผมบอกว่างัวของผมซื้อมาสองหมื่น
ครับ
ผมมาได้แปดหมื่นกว่าเนี่ย
ครับ
เบ็ดเสร็จหักค่ารถค่าราผมเหลืออยู่แปดหมื่นสี่พันกว่าบาท
อืม
นะครับผมต้นทุนผมซื้องัวแค่สองหมื่นเอง
สองหมื่นอ่ะ
แม่น
ไล่ไล่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่อีกนะครับเพราะว่าผมอยู่กับประธานเบิร์ดให้
แม่น
ต้นทุนว่าสองหมื่นค่าเลี้ยงสองหมื่นเหลือสี่หมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนู่นนี่นั่นเอาค่าเลี้ยงเจ้าของเนี่ยอันนี้หน่อยๆ
แม่น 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 ครับ
มันกำไรเนี่ยตัวนั้นสามหมื่นสี่หมื่นแน่นอน
แม่นผมให้ค่าอาหารไปเลยสามหมื่นเลยผมให้เลย
ให้แบบจุกๆไปเลย
ให้เลยครับผมไม่ได้กี่ที่ค่าอาหารผมให้เลย
ครับ
ค่างัวค่าอาหารผมให้ไปหาหมื่นเลยครับผมเอาแค่สามหมื่นพอ
ห้าหมื่น ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านหนองอาคูนนะครับตำบลยังกอบ
ตำบลปราสาทนะครับ
ตำบลปราสาท
ครับห้วยทับทัน
อำเภอ ห้วยทับทันศรีสะเกษนะครับวันนี้มาเยี่ยมประธานเบิร์ดและกลุ่มเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขายงัวจังใดได้กิโลละเกือบสามร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับประธานเบิร์ดน้ำกันครับไปกันเลยครับสวัสดีคร
คัรับผมครับดีครับเบารถครับ
บ สวัสดีครับครับผมวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมประธานเบิร์ดอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับได้ยินข่าวว่าขายงวดจังไดได้กิโลเกือบสามร้อยไหม
อ๋อขายงัวพรีเมียมครับขายงัว
ครับผม
งัวไขมันแทรกนะครับ
ครับ
งัวตอน
งวดตอน
แมนครับบ่แมนงัวงัวอ้วนธรรมดานะครับ
ครับ ครับเป็นงวดคนพรีเมียม
นี่ คนแมนครับเพราะว่า
เป็นงวดครับ
การเลี้ยงงัวพรีเมียมเนาะสิบอกว่ามันเลี้ยงงัวขุนอยู่เข้าใจว่าขุนงัวทุกคนเข้าใจว่าขุนงัว
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเนื้อของเขามันสิบ่คืองัวขุนเฮาทั่วไปธรรมดา
บ่คือคนเนื้อแดง
แมน
นะครับอ่าเดี๋ยวหลายๆคนได้ยินแบบนี้ก็อยากเริ่มต้นขุนงัวขุนงัวเริ่มต้นจั่งใดเอาบ่ทุนก็บ่มีเอาบ่อยากกู้หนี้ยืมสินบ่อยากเป็นหนี้ในการเลี้ยงงัว
อ๋อครับ
ครับ
ตอนนี้เฮามีงัวเนาะสมมติว่าผมว่าสมมติว่า
ครับ
เฮามีงัวเฮาเลี้ยงงัวอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่เฮาเฮ็ดจังไดอยากเลี้ยงงัวขุนประเภทนี้ได้ครับสายเลือดแบบนี้เฮาสิหาอยู่หม้องใด
ครับ ครับ
คันเฮาผสมมันช้าก็ให้ขายออกกล้าขายบ่ครับ
<laughs>
ให้ขายงัวงัวที่เฮามีนะครับแค่แค่เฮาเปลี่ยนพันธุ์
ครับ
ลองเบิ่งตัวหนึ่งอย่างอย่างทีมงานผมผมให้ลองคนละตัว
อืม ครับ
ผมสิบ่ให้ลองหลายนะครับลองเทละตัวให้มีความรู้นะครับให้มีความชำนาญว่าการเลี้ยงพรีเมียมกับการเลี้ยงแม่พันธุ์หรือว่าเลี้ยงงัวงัวอ้วนธรรมธรรมดาเฮานะครับที่ขายทั่วไปกิโลเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ
ครับ
ก็ยังขายยากเนาะแต่ว่าของผมมันสิตกไปร้อยร้อยกว่า
ครับ
แล้วแต่เกรด
ครับ
ครับบางคนก็ว่าของเจ้าขึ้นได้ขายดุแท้
ครับ
ครับอ๋อ ขอให้ดีครับสินค้าเนื้อไล่ครับตลาดเขาอยากได้
อื
ครับนี่คือเขาอยากได้เกรดสองเกรดสามอย่างนี้นะครับหน้าตัดต้องผ่านนะครับเพราะว่างัวอ้วนธรรมดามันเขาไปขายบ่ได้นะครับ
ม ครับ อืม ครับ
เขาต้องไปขึ้น เนื้อสไลด์ของเพิ่นนะครับเป็นเป็นเนื้อไล่เป็นเนื้อพรีเมียมโดยเฉพาะนะครับการเลี้ยง
อืม ครับ
การเลี้ยงก็ต้องปลูกหญ้านะครับ
ครับ
ครับ หูจังหวะการการเลี้ยงการขุนนะครับเขาเขาใส่จังหวะสองสามสามรอบนะครับว่า
ครับ
ขุนกากมันหมักยีด แล้วก็ใส่หญ้าสดซอยนะครับเบื้องต้นนี่
ครับ เบื้องต้นแรกครับ
อย่างงัวจะจอย
แรกแรกต้นเอางัวเข่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็จะ
แม่น งัวมันจอยอยู่
ครับก็จะมีหญ้าซอยนะครับแล้วก็มาฝึกให้กินกากมันหมักยีดนะครับกากมันหมักยีดจริงๆก็เคยถ่ายคลิปให้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดอยากได้สูตรก็ไปตามเบิ่งนะครับตามตามที่เฮ็ดกับประธานเบิร์ดนี่ล่ะ
แม่น แม่น แม่นครับ ครับ
มื้อนั้นเนาะ
ครับเอาไปใส่ได้ครับ
ไป อ่า
ก็คือลักษณะว่านี่งัวตัวนี้ประมาณสามร้อยโลสองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบโล
ครับ
แต่พอเขาขุนพรีเมียมจริงนะมันสิถึงหกร้อยพนนะครับ
อื
นะครับ
ม
น้ำหนักของเขาสิขึ้นมาเกือบเท่าโตเลย
ครับ
นะครับ แต่คันสมมติว่าใส่ของเฮาบ่ถึงห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
สหกรณ์เพิ่นบ่บ่อยากได้นะครับเพิ่นอยากได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบขึ้นเปอร์เซ็นต์สร้างเนื้อต้องบ่ต่ำกว่าสองร้อยแปดสิบโล
ครับ ครับ ครับ
ครับเป็นเนื้ออย่างเดียวนะครับสองร้อยแปดสิบ
ครับบ่ได้รวมอย่างอื่นเนาะ
นะครับ บ่ได้รวมหนังเครื่องใน
นะครับตัดซากแล้วนะครับตัดซากแล้วนะครับเนื้อไม่ต่ำกว่าสองร้อยแปดสิบกิโลเด้อครับตัวนั้นคืองัวที่ทางสหกรณ์เพิ่นรับครับ
ครับ สองร้อยแปดสิบโลครับ แม่นครับแล้วก็สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ต้องเป็นงัวผสมเทียมนะครับเป็นไอ
ครับ
ชาโลเล่แองกัสแล้วก็วากิวนะครับ
วากิวเนาะนะครับ
แต่ของทีมงานของผมนะครับโบโบโบขุนวากิว ปานใดนะครับเพราะว่าหนึ่งการเลี้ยงมันค่อนข้างจะโดนครับ
ครับ อืม
เลี้ยงสองปีนะครับลางเทื่อเฮาเฮาเฮาเลี้ยงได้บ่ครับ
ครับ
ครับคือถามว่าเลี้ยงได้หมดนะครับแต่ต้นทุนเฮานะครับสายป่านเฮามันยาวส่ำใดนะครับสิมาเลี้ยงงัวที่ระยะยาวเกินไปนะครับ
อืม ครับ ระยะยาวเนาะ
แม่น
นะครับก็
เฮาเฮาต้องเอาพอดี
ส่วนส่วนหลายกลุ่มเฮาสิสิเลี้ยงแบบใดเนาะ
เลี้ยงชาโลเล่ครับแองกัสนะครับระยะเวลาแปดถึงสิบถึงไม่เกินสิบห้าเดือน
ครับ ครับ
ครับมันก็ได้ส่ง
ครับ
มันก็บ่ได้ว่าตอบโจทย์ว่าตัวนี้อาจจะเต็มเดือนที่สิบ
ครับ
ตัวบางตัวมันตัวใหญ่นะครับบางตัวตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่เฮาก็ต้องให้เวลาเขาเต็มเนี่ยเพราะว่าเสียดายโครงสร้างนะครับเพราะว่างัวเจ็ดแปดร้อยโลเฮาก็ต้องขาให้มันขาปีไปเพื่อ
ครับ อืม ครับ ครับ
อย่างของผมล่าสุด รับเงินมาสองสามหมื่นว่าหันน่ะ
ครับ
ก็ของผมได้เกรดสองนะครับหน้าตักห้าสิบแปด
ครับ
เป็นงัวไอ้ลูกผสมไอ้ชาโลเล่นะครับก็ได้
ครับ
แปดหมื่นกว่าอยู่ครับ
แปดหมื่นกว่าขายงัวตัวเดียว
แม่นครับ ตัวเดียว
นะครับ สูงสุดได้ได้ได้เท่าใดดอกกเกรดหารไหม
เกรดหาของผมได้แปดหมื่นสี่ไอ้แปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่น แปดหมื่นเจ็ดน้ำน้ำหนักตัวเพิ่น
อ๋อครับงัวหาร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าโลแค่นั้น
แม่น
ได้เงินเกือบเก้าหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนั้นคือแต่ว่ามื้อนี้ก็สมาชิกเพิ่นมา
แม่นครับ มาอยู่ครับเอา
อ่าเพิ่นมาเพิ่นมาหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นมาพอดีสี่สองว่าตอนประมาณบ่ายสี่โมงแรงนะ
บ่ายสี่โมงแลงเนาะนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปสัมภาษณ์นะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัว
แม่นครับ
เพิ่นประสบความสำเร็จอีหลีบ่เพิ่นได้อีหลีบ่นะครับเดี๋ยวเราสิไปคุยนำกันครับ
ครับผมมาขาหลักถึงรถเด้
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวหนะครับพ่อ
ครับผมคือพ่อรุ่นครับพ่อรุ่นผู้มีสัตว์
ครับ ครับ
ครับอยู่หมู่หาบ้านหนองอาคูนครับ
ครับ
อ่าตำบลปราสาทอำเภอห้วยทันครับ
ครับกับกับอ่าพ่อรุ่นเนี่ยมาเข้ากลุ่มอ่าโคขุนพรีเมียมเนี่ยโดนหรือยังครับ
ครับด้นแล้วครับด้นแล้วก็ตั้งแต่ริเริ่มกันเพิ่นละครับ
ครับ
พาลูกหลานเพิ่นแนะนำสักส่วนมากคือเพิ่นเฮ็ดก่อนละหน้านั้นอยู่ประมาณปี
อืม
ครับเพิ่นก็ว่าเอ๊ะมันน่าจะดีอยู่นะแล้วเอาผู้เฒ่ามาลองนำเบิ่งหน้าจักคนเพิ่นว่า
ครับ
ก็ก็เลยเลิกอยากลองนะครับอยากลองอยากรู้เบิ่งว่ามันแม่นคือลูกหลานว่าบ่
อ๋อ
ทั้งๆที่ขายงัวบ่เคยได้ขายงัวเป็นกิโล
ครับ
ก็ว่ามันมีมันมีอีหลีบ่เขาซื้อเป็นกิโลก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงเบิ่งกับลูกกับหลาน
ครับ อืม
แต่ว่าผลตอบรับมันก็ดีกว่าย่างผมว่าว่ายังไงบ่ใครได้ย่างเนาะมันอยู่ในคอกอยู่ในห่มอยู่ในหยังน่าเลี้ยงอันนี้มันกินมันเอ่อกินอาหารแล้วเฮาก็พักผ่อนได้เจ้าของบ่ได้เดือดร้อนบ่ต้องไปย่างออกไปตามทงตามทา
อืม ครับผม
ครับอยู่กับคอกอย่างเดียวอยู่เบิ่งแต่งัวแบบเลี้ยงแบบบ่เมื่อย
ครับ ครับ
บ่บ่บ่ได้ตากแดดอยู่แต่ในห่ม
ครับ อืมครับ
ครับผมก็เลยเฮ็ดมาตั้งแต่หุ่นเฒ่าอยู่นี่
ครับจักปีล่ะครับพ่อ
อยู่ประมาณห้าหกเจ็ดปีแล้วครับ
ห้าหกเจ็ดปี
ครับตั้งแต่รีเรื่องบ่ได้แล้วประมาณห้าหกเจ็ดปีประมาณ
ครับผมบัดนี้พ่อเคยได้สูงสุดนี่ตัวละจักบาท
โตสูงสุดนี่ผมก็ได้แปดกว่าเก้ากว่าแค่นั้นแหละครับผมบ่ทันถึงแสนคือเพิ่น
อ๋อแปดหมื่นเก้าหมื่นน้ำหนักอยู่
ครับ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 เคยได้
อ่าเคยได้อยู่เนาะน้ำน้ำหนักตัวนั้นประมาณเท่าใดเนาะ
ครับ ตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยกว่าแต่ขึ้นอยู่กับเกรด
อ๋อ
ถ้าครับถ้าเกรดสูงเฮาก็ได้หลาย
ครับ
ครับคือจังเกรดสูงนี่สมมติว่าแต่สูงสุดผมเคยได้แค่เกรดเกรดสามเกรดสองเกรดสาม
อืม
สี่หายังบ่ทันเคยได้ครับ
ครับผม
ครับได้แต่เกรดสองเกรดสามเกรดหนึ่ง
เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสาม
ครับ
ครับบัดนี้ประทับใจบ่ครับกับการมาเลี้ยงวัวแบบเนี้ย
ครับก็ผมว่าอยู่ได้เลยครับผมว่า
อืม
การเลี้ยงงัวนี่ผมบอกว่าอยู่อยู่ได้แต่ละตัวเฮาขายออกไปนี่เฮาบ่เคยขาดทุนจังซี่นะก็เลยอยู่ได้
ครับ อืม เอาเฉลี่ยเอาเฉลี่ยให้พ่อแม่พี่น้องเห็นภาพนำการเลี้ยงวัวแบบนี้เฉลี่ยเฉลี่ยตัวหนึ่งเราสิเหลือกำไรหลายปานใดเนาะ
เฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งผมเคยได้สูงสุดคือประมาณ สี่หมื่น กว่าก็มีครับ
อืม
แต่มันเป็นบางตัวนะครับตัวน้อยตัวใหญ่แล้วก็ขึ้นอยู่กับเกรดนะ
ครับ แม่นๆๆๆอาครับผม
ครับถ้าเกรดสูงจังซี่เฮาก็สิได้เงินหลายแต่บ่เคยขาดดอกว่าขาดทุนผมบ่ทันเคยเห็น
ครับ อืม
ผมประมาณสิบตัวนี่ผมบ่ทันรู้เลยว่าขาดทุนหม้องใดผมบ่ทันเคยเห็น
อ๋อ ครับ
ครับผมก็ได้ทุกทุกทุกรอบ
ครับ
กำไรบ่บ่ต่ำกว่าหมื่นสองสามสี่ก็เคยได้
ครับ
ผมนายพิษณุอยู่ลอยครับจากอัมพรฟาร์มเครือข่ายอมรีฟาร์มครับผม
ครับ ครับผมมื้อนี้มาส่งงัวคือกัน
ครับผม
มื้อนี้ส่งจักโตครับมื้อนี้
อ่ามันนี่ตัวเดียวครับ
เป็นสมาชิกเพิ่นโดนหรือยังครับ
อ่านี่เขาปีที่ปีที่สามครับปี
เข้าปีที่สาม
ครับผม
อ่าขายงัวมาแล้วประมาณจักโตครับ
นาสิใกล้ๆยี่สิบโตได้ครับ
ใกล้โอ้ใกล้ๆยี่สิบ
ครับผม
ครับผมเป็นจั่งใดบัดนี้เราเป็นจั่งใดเราจั่งได้มาเข้ากลุ่มนำเพิ่นเนาะ
คือคือตอนแรกกะมาเบิ่งจั่งซี้ล่ะบัดนี้เห็นประธานเบิร์ดเราแนะนำว่า ตัวละสองหมื่นได้กำไรเพิ่นว่าผมก็ผมก็บ่ตอนแรกบ่ทันมีใจมันมักว่างัวจั่งซี้เดะเห็นตัวเลขเงินนะว่าอู้มันกำไรงามส่ำนั้นอีหลีบ่
ครับ ครับ อ้อ
พอดีว่าจังหวะในเรือนมันมีงัวเล่อยู่แล้วนะครับผมก็ลองเฮ็ดสองโตเดะครับ
ครับ อืม
สองโตมันก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาได้ตอนนั้นบ่ได้ขุนโดนเดะครับขุนประมาณหกเจ็ดเดือนก็ได้ขาย
ครับ
มันก็ใกล้เคียงตัวเลขนะ
อ้อ
สองหมื่นมันก็หลุดสองหมื่นน้อยๆเพราะว่าเราเราขุนสั้นโพดนะ
ครับ อืม
บัดนี้ผมมีทุนผมก็ขยับจากสองเป็นสี่
ครับ
เป็นแปดเป็นเก้าปีปีนี้ก็เป็นเก้าครับต่อตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะครับ
ปีนี้ เก้าตัวพรีเมียมเรามีอยู่เก้าตัวครับ
ครับ ครับ
บัดนี้เคยได้สูงสุดเท่าใดกำไร
แปดหมื่นกว่าครับโอ้ไม่ใช่ตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งขายได้แปดหมื่นกว่ากำไรประมาณสามหมื่นนิดๆครับต่อตัว
อ๋อ กำ กำไรประมาณ สามหมื่น นิด ๆ ต่อตัว
ครับ
ตอนนั้นเชื่อบ่ เอ๊ะ มันคือมีตลาดแบบนี้ อิหยังแบบนี้
บ่บ่ครับตอนแรกตอนแรกก็ยังอยู่ครับแต่ว่าพอได้มามาขายตัวแรกก็ยังเอ๊ะมันแม่นบ่บัดนี้ขายตัวสองตัวสามไปโอ้บัดนี้ก็เริ่มเข้ามาเต็มโตเลยบัดนี้
อืม
จากที่แต่ก่อนน่ะเฮ็ดนาเฮ็ดหยังซุมื้อนาผมก็บ่ได้เฮ็ดแล้วให้เขาเช่าไปเลยเพราะว่าต้นทุนมันก็ใช้จ่ายหลายอยู่แล้วนะครับนาบัดนี้ข้าวเราก็บ่ค่อยได้ก็เลยมาเปลี่ยนอาชีพมาเป็นเลี้ยงงัว
ครับ ครับ เลี้ยงวัว
ครับผม
เข้าส่งพรีเมียมนะครับ
ครับพรีเมียม
พ่อแม่พี่ พ่อแม่พี่น้องครับ
อย่างเดียว
บัดนี้การมาเฮ็ดแบบนี้ยากบ่
ก็ก็คำว่ายากมันก็มันอยู่ในตัวเรานี่ครับคันเราเข้าใจแล้วก็เข้ามาศึกษามาคลุกคลีในเขาประมาณจักเดือนสองเดือนไปเบิ่งเขาเรื่อยๆจั่งซี้นะครับมันก็ง่ายครับมันก็เริ่มง่าย
ครับ อืม
วิธีก็อย่างประธานเบิร์ดเขาแนะนำตลอดช่วงใหม่ๆนะครับ
ครับ
เราเราต้องหนึ่งเราต้องใจเย็นหน่อยหนึ่งครับบ่บ่วอกแวกกับคนเกาะรอบข้างนะ
โอ้ มี มีอยู่บ่เพิ่นว่า โอ้ มันบ่ได้ดอกมัน <laughs>
แม่นครับหลายโพดครับ คือคือว่าส่วนหลายน่ะใจเรามันบ่นิ่งอะคือว่าเดี๋ยวผู้นั้นว่าอู้เขาตั๋วเอ่อผู้นั้นก็ว่าเออตอนแรกเขาสิจับของมึงอยู่โดนๆไปเขาคือสิจับแต่ของผู้อื่นเขาจะว่าจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
พวกผมว่าโอ้ผมก็คือว่ามันมันลองมาหมดซุอย่างแล้วงานนั้นสุดท้ายก็มาเห็นตัวนี้ว่าเออก็เอาตัวนี้ดีกว่าไหนๆก็ได้มีงัวเจ้าของแล้วก็เลยสู้มาเข้าปีที่สามนี่ก็โอ้ปีที่แล้วผมก็ขายประมาณสิบกว่าโตเดะครับ
ครับ ตก สิบ สิบกว่า อา ประมาณเท่าใดครับรายได้
รายได้บ่
อาครับ
คันบ่รวมยอดทั้งหมดมันก็ตกอยู่ประมาณเจ็ดแสนปลายๆเดะครับปีที่แล้ว
อ๋อเจ็ด
รวมยอดสุทธิครับค่าใช้จ่ายก็สิอยู่ประมาณห้าแสนนิดๆครับ
ก็เหลืออยู่ สองแสนกว่า
ครับสองแสน
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ ที่
ที่ถือว่า
ที่ใช้ได้เลยเนาะ
ดีครับครับดีเลยครับถือว่าจะในระดับบ้านนอกเราได้ต่อปีสองแสนถือว่าถือว่าดีเลยครับ
ที่ดีนะ ถือว่าดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือ
ครับผม
อ่า อีกเกษตรกรผู้หนึ่งนะครับ สมาชิกผู้หนึ่งนะครับ ที่เพิ่น อ่า เข้ามาเลี้ยงวัวนะครับขุนพรีเมียม
ครับ
บ่คิดว่าตลาดแบบนี้สิมี บ่คิดว่าสิได้แบบนี้
ครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงวัวอยู่ตอนนี้
อ๋อ
ที่ประสบปัญหาราคาวัวตกต่ำ
ครับ ครับคือคือตอนนี้เป็นเป็นวิกฤตเลยครับถือว่าเป็นวิกฤตของคนเลี้ยงงัวตามบ้านนอกเรานะงัวกระโดนงัวหยังครับช่วงนี้ก็ขอให้สู้ๆทุกคนล่ะครับ
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันได้มันงัวมันได้ถูกมันบ่ได้แม่นว่าเขาอยากให้มันถูก
ครับ
แต่ว่ามันตามตามอิหยังก็เขาเอิ้นว่าตาม
กลไกตลาดเนาะ
กลไกตลาดครับ
ครับ
บัดนี้เรามันอยู่ตลาดล่างเราก็ต้องสู้สู้อันใดที่พอเอาไปได้เราก็ต้องสู้ไปก่อนเผื่อว่าจักปีหน้าหรือปลายๆปีบัดซุมอั่นนักธุรกิจเขาหาพ่อค้ามาซื้องัวเราได้อาจสิขยับขึ้นให้ไปตามกลไกตลาดครับ
ครับ ครับ
ขอให้กำลังใจครับสู้ๆครับ
เอาพลิกไป พลิกไปเลย เอาเอาจับขามาจับขาจับขาเขาบัดนี้ เอากลับขึ้นมาทีนี้ เออเอาดึงมาเออดึงมาดึงมาดึงมาพลิกเอาพลิก
ครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่คุยกับสมาชิกเพิ่นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เมื่อกี้ก็มีการกับการเตรียมงัวเนาะครับประธานเบิร์นเนาะบางหันเนาะ
แม่นครับเตรียมเตรียมงัวครับเพื่อส่งประมาณบ่ายสี่โมงแลงนะครับ
เป็น อ๋อประมาณจักโตครับตอนนี้ที่เฮาเตรียม
ตอนนี้ส่งสิบห้าตัวนะครับเพราะว่า
รอบนี้สิบห้าโต
แม่น เป็นของอมรีสองไอสิบสิบสามนะครับของปิยพันธ์ฟาร์มสองนะครับ
ครับ ครับ
เป็นสมาชิกสหกรณ์เองครับ
อืม
พอดีเพิ่นมันหน่อยโตนะครับก็ฝากทางปีไป
ครับ
ครับก็มาร่วมกันอยู่นี่นะครับสิบห้าตัวแม่น
มาร่วมกันครับเฉลี่ยเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเฮามีออเดอร์ประมาณเท่าใดเนาะ
ก็สิบห้าถึงยี่สิบนะครับ
ถึงหาสิบห้าถึงยี่สิบนะครับตีไปขันยี่สิบโตกับปีหนึ่งกะประมาณสองร้อยสี่สิบโต
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับประมาณ
ใส่งัวประมาณนั้นนะครับ
ประมาณประมาณสองร้อยสี่สิบโตนะครับในการร่วมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ประสบการณ์ประสบการณ์การเลี้ยงงัวงัวประเภทใดสิได้เงินดี
ครับ ครับ
ในในการเลี้ยงแบบนี้
อ๋อครับยาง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 ผมนะครับไอ้ระวังงัวสองตัวนะครับ
ครับ
ตัวนี้มันสิเป็นแองแองกัดแล้วก็วากิว
ครับ
ผสมเพราะว่าแม่
อากาศเกี่ยว
แม่เขาเขาเป็นวากิวนะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวเขาบ่ค่อยใหญ่แห้งนะครับ
ครับ
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไอ้ไขมันแทรกของเขาอาจจะดีดีกว่าแองกัดตัวนี้
ครับ
ครับตัวนี้อาจจะได้อยู่เกรดถึงห้าถึงหกนะครับ
ครับ
ครับแต่บ่ใหญ่แห้งนะครับ
อืม
แต่ว่าก็
เปอร์เซ็นต์สาก
คันได้หกร้อย
เปอร์เซ็นต์สากบ่หลายแต่ได้เกรดสูง
แมน ได้เกรดสูง
ครับ
อย่างตัวนี้ตัวนี้นี่ตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแต่ทรงยังว่าท่านใดนะครับแต่ของเขาเกรดประมาณสามสี่นะครับตัวนี้แต่ว่าคันเกิดว่าเขาตัวใหญ่
ครับ อืม ครับ
แปดเก้าร้อยลูกเขาก็ได้เงินแสนคือกันนะครับ
ครับ
แน่นะครับมันมันมันก็ขอขอดีของเขาตัวใหญ่
ครับ
ขอเสียของเขาก็คือไขมันแทรกหน่อยกว่าตัวนั้น
เกรดบ่สูง
แม่
น้ำหนักหลาย
แม่น
อีกตัวหนึ่งอ่าน้ำหนักบ่หลายแต่ได้เกรดดี
แม่นครับมันมีข้อดีข้อเสียของมันมันบ่ได้คือกัน
อ๋อถัวเฉลี่ยก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้เคียงกันแต่เฮาเลี้ยงจังใดเฮาสิมีกำไร
ใกล้เคียง อื ม
เฮาต้องรู้ต้นทุนการผลิตเฮาให้ได้ครับคันเฮาเลี้ยงแบบเฮาคิดว่าเขาว่าตัวนั้นสิดีหรือตัวนี้สิดีเฮามาปนโดยบ่มีความรู้พื้นฐาน
ครับ ครับ
บ่ลองเลี้ยงเบิ่งเจ้าของว่าวิเคราะห์เบิ่งเจ้าของจากฟาร์มเฮาเองการให้อาหารส่ำใดประมาณใดการแต่งเนื้อให้มีไขมันแทรกเฮาต้องแต่งประมาณช่วงใด
ครับ ครับ ครับ
นะครับคันเฮาเลี้ยงบ่บ่บ่รู้ศึกษาเขาเอิ้นว่า
ครับ
มันก็ต่อต่อยอดยากนะครับ
ครับ
เลี้ยงแล้วบ่ประสบความสำเร็จ
อืม
เลี้ยงแล้วเสมอโตเกือบขาดทุน
ครับ ครับ
สรุปก็อย่างผมเว้าว่าผมได้กำไรตัวละ สามหมื่น
ครับ
เขาก็บ่เชื่อผมเลยแม่นบ่
<laughs> แม่นแม่นแม่นครับแม่น
นี่ครับคือคือผมบอกว่างัวของผมซื้อมา สองหมื่น
ครับ
ผมมาได้ แปดหมื่น กว่าเนี่ย
ครับ
เบ็ดเสร็จหักค่ารถค่าราผมเหลืออยู่ แปดหมื่นสี่พัน กว่าบาท
อืม
นะครับผมต้นทุนผมซื้องัวแค่ สองหมื่นเอง
สองหมื่นอ่ะ
แม่น
ไล่ไล่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่อีกนะครับเพราะว่าผมอยู่กับประธานเบิร์ดให้
แม่น
ต้นทุนว่าสองหมื่นค่าเลี้ยงสองหมื่นเหลือสี่หมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนู่นนี่นั่นเอาค่าแรงเจ้าของเนี่ยอันนี้หน่อยๆ
แม่น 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 ครับ
มันกำไรเนี่ยตัวนั้นสามหมื่นสี่หมื่นแน่นอน
แม่นผมให้ค่าอาหารไปเลย สามหมื่น เลยผมให้เลย
ให้แบบจุกๆไปเลย
<laughs> ให้เลยครับผมบ่ได้ขี้ที่ค่าอาหารผมให้เลย
<laughs> ครับ
ค่างัวค่าอาหารผมให้ไปห้าหมื่นเลยครับผมเอาแค่
ห้าหมื่น
สามหมื่น พอ
ครับ
ไอ้นั่นนี่นู่นก็ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ค่าน้ำค่าหยังให้ทีมงานกินแนวจังซี่ก็
ครับ เอา
โอเคก็บ่เป็นหยังผมก็ว่าผมอยู่ได้
ครับ
เลี้ยงทุกตัวผมก็คือส่วนหลายนะครับบ่มีอยู่ทุน
ครับ
น้อยนักในนา
ครับ
ในกลุ่มนี่นะครับ
ครับ
ขนาดมือใหม่ๆเลย
มือใหม่ๆ
ครับบ่ต่ำกว่าหมื่นห้านะครับมือใหม่เลย
ครับ ครับผม คันคันมือใหม่แบบอ่าเลี้ยงบ่ทันเก่งนะครับบ่ทันรู้จังหวะเนี่ยอ่าประธานเบิร์ดแนะนำงัวแบบใด
แม่ แนะนำครับแนะนำหนึ่งให้เลี้ยงเลี้ยงงัวสายพันธุ์ที่มันมันถูกต้อง
ครับ
สองการให้อาหาร
ครับ
สามขนาดไส้น้ำหนักมันสิตอบแทนเฮาได้ครับก่อนก่อนสิเข้ามาขุนก็สิมาเบิ่งหน้างานก่อนว่าตัวนี้มันใส่ได้บ่
ครับ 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 ครับ
ครับแนะนำคือคนเฮาคันแนะนำได้ก็คือประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ถ้าแนะนำบ่ได้ก็คือหมายถึงว่ามันคุยกันยาก
ครับ
ผมก็สิบ่อยากแนะนำต่อก็ให้เขาลองเองจังซี่นะครับ
<laughs> ครับครับให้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 ประสบปัญหาโดยตนเองก่อน
ครับ แม่น แม่นครับ
นะครับเพราะว่าบาง
ก็บ่อยากให้ลองผิดนะครับให้ลองถูกเลย
อ่าลอง ลองลองผิดลองถูกนะครับแต่ว่าประธานคันเฮ็ดนำแนวทางของกลุ่มนี่คือเขาเฮ็ดมาโดน
แม่น อยู่รอด แม่น
นะครับทั้งสูตรอาหารที่ตายโตการให้อาหาร
ครับ
นะครับก็คือเพิ่นเฮ็ดมาโดนนะครับก็อยากให้เฮ็ดตามกลุ่ม
แม่น
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาหลายๆคนเบิ่งคลิปออกไปของประธานเบิร์ดออกไปแบบนี้อยากเป็นสมาชิกนะครับอยากลองเลี้ยงอ่ะแนะนำช่องทางมึง
ผมว่าหนึ่งฝึกเนาะ
ครับ
ฝึกก่อนดับแรกเนาะว่าหลุดเนาะฝึกจิตใจเจ้าของก่อน
ครับ
ปลูกหญ้าเป็นบ่
<laughs>
ว่าปลูกหญ้าเลี้ยงไอ้เลี้ยงงัวน่ะเป็นบ่ดับแรกบ่ต้องมาแนมหยังสองลองขังงัวไว้จักเดือนหนึ่ง
ครับ ครับ
ขังแล้วก็สีหญ้าให้มันกินซะ
ครับ
ฝึกเจ้าของให้ได้ให้สู้ขบวนการยืนโล่ง
ครับ
ผลิตแม่ลูกเฮ็ดไปเบิ่งก่อนว่าเฮาเฮ็ดจังซี่เนี่ยมันสิได้ลูกที่เฮาต้องการบ่
ครับ
แล้วคันเฮาอดบ่ได้อีหลีเดี๋ยวจังค่อยมาว่ากัน
ครับ
สิพาไปซื้อแล้วก็มาลองเบิ่ง
ครับ
ถ้าสมมติว่าเออแม่พันธุ์ผมก็ยืนลงจังซี่เนาะผสมเทียมได้ลูกออกมามันสาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเฮามาคุยกันอีกทีหนึงมาลองเบิ่งตัวหนึ่ง
ครับ
ให้เป็นความรู้
ครับ
พอเฮาได้ตัวหนึ่งแล้วไอ้ตัวอื่นที่มันกำลังรอออกลูกนั่นแหละครับมันสิได้ต่อยอดเฮาเลย
ครับ
บ่ต้องไปลองหลายครับเพราะว่าต้นทุนการผลิตตัวหนึ่งเนี่ยผมตีให้ห้าหมื่นเลยครับ
ครับ อ๋อ ต้นทุนห้าหมื่น
แม่นค่างัวค่าอาหาร
ค่า ค่างัวค่าอาหารนะครับ
แม่น
แต่ว่าคันเฉลี่ยน้ำหนักงัวก็สิ
บ่ต่ำกว่าเจ็ดร้อย
บ่ บ่ต่ำกว่าเจ็ดร้อย คันเจ็ดร้อยตีไปกิโลละร้อยเอากลมๆซะเกรดหนึ่งเนาะ
แม่น ครับ แม่น
กิโลละร้อยนี่ก็สิอยู่เจ็ดหมื่นคันห้าหมื่นเราก็ยังเหลือสองหมื่นนะประธานเบิด
แม่น แม่น แม่น
ต่อตัว
แม่นครับ
อาจจะใช้ระยะเวลาแหน่
แม่แม่น
นะครับแต่ว่าการขาดทุนนี่บ่มีแน่นอน
ยากยาก
ยากนะครับ เปอร์เซ็นต์ขาดทุนนี่ยากแรงนะครับ
น้อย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 เลยครับน้อยแฮง
เพราะ น้อยแรงน้อยน้อยน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าขอให้สินค้าเฮาเฮาเฮ็ดได้เกรดนะครับ
ครับ
สหกรณ์เขามีตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบสองนะครับเฮาอยากได้ราคาใด
อืม ครับ
มักมักหลายเอาไว้จักสองสามปีเป็นหยังครับมันจังสิได้เกรดเจ็ดเกรดแปดมันบ่ครับ
ครับ <laughs> แม่นครับแม่นครับ
แม่นครับเพราะว่าเขาบ่ได้กำหนดราคาให้เฮาว่าราคามันมีของมันเองตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบสอง
ครับ
แล้วแต่ว่าเฮาพอย่างไปฮอดหม้องใด
อืม
ได้สองได้สามได้สี่เฮาพออยู่ได้เฮาก็ปล่อยออกเพื่อสภาพคล่องของเจ้าของครับ
ครับ ครับ ครับอัน
จังซั่นมันก็ไปบ่รอดแม่นบ่ครับ
ครับ
เฮาเฮาเฮาเกษตรกรเลี้ยงได้คนละตัวสองตัวก็ถือว่าเป็นแนวทางเฮาเลี้ยงงัวอยู่แล้วนะ
ครับ
ครับเฮาเอาสายพันธุ์ดีๆเฮามาขุนครับเหลืออย่างสองตัวจังซี่ก็แสนห้าจังซี่
ครับ ครับ
ครับก็เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้นะเฮาเลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวเฮาขายงัวทั่วไปบ่มีฐานพันธุ์บ่มีหยังเฮาก็ขายมันก็บ่ได้พอสามสี่หมื่นจังซี่นะครับ
อัน ครับ แม่นแม่นแม่นครับยิ่งช่วงนี้ราคางัวบ่ดี
เป็นจังซั่น แม่นครับ
นะครับคันอ่าราคางัวบ่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาคันพ่อพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาศึกษาดูงานกับนำประธานเบิดเอา
ได้ได้ครับก็เข้ามาบ้านหนองอาคูนนะครับ
ครับ
ตำบลปราสาทนะครับอำเภอห้วยทับทันนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
หก หนึ่ง นะครับประธานเบิร์ดนะครับโทรได้ครับ
ครับ ประธานเบิด ช่วงนี้ก็อ่ามีเครือข่ายฮอดสุรินทร์แล้ว
ครับฮอดสุรินทร์ฮอดพุ่นล่ะครับขุขันธ์
ครับ
อุบล
อุบลก็มีแล้ว
ไปไปไปมาวันวันเสาร์ครับ
ครับ
ครับของไอ้หัวหน้าผอ.บำรุงพันธุ์สัตว์นะครับเพิ่นเกษียณราชการจากศรีเกษเฮานะไปกลับไปบ้านเพิ่นอยู่บนครับ
อ๋อ อื
เอ่อเพิ่นก็กลับกำลังมาเลี้ยงติดเบอร์ขึ้นทะเบียนได้ห้าตัว
ม ครับผม
ครับจากปศุสัตว์เกษียณนะครับเพิ่นก็มาลองเบิ่ง
ตัวนี้นะ ครับ ตอนนี้ก็ควบคุมไปฮอด
ครับ
ฮอดอุบลสุรินทร์นะครับพอพอมีพี่น้องครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ศรีสะเกษนี่ก็คือทั่วจังหวัดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับผู้ใด
แต่ก็เพิ่นเป็นปศุสัตว์อยู่เพิ่นก็เริ่มใหม่แกะกล่อง
ครับ ครับ
เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดจังซี่เพิ่นบ่ฮู้เด้ครับว่า แต่ผมก็ไปเรียนรู้จากมาเพิ่นล่ะครับแต่เวลามาเฮ็ดจริงน่ะมันเขาก็ต้องมาเฮ็ดตามของผมนะเพราะว่าคนคนเฮ็ดเองซึ่งเข้าใจว่าวิธีการเลี้ยงแบบ
<laughs> ครับ ครับ อืม วิธีการเลี้ยงแบบใดนะครับ
แม่น
ที่ที่เราเฮ็ดมาหลายปีเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
แม่น
ผู้ที่เริ่มใหม่ก็ยินดีนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันผู้ใดสนใจก็อ่าเอาฝากเบอร์อีกเทื่อนึงประธาน
แม่น ครับศูนย์ เก้า สาม สี่ หกหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งครับประธานเบิร์ดครับ
ครับยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ขอขอบคุณประธานเบิร์ดครับผมครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับครับ มาเลี้ยงคือเฮาเฮาบ่ต้องไปเลี้ยงแบบแม่พันธุ์จังซี่นะจับเอามาเลยจังซี่นะ
ครับ วัวสามพันเพิ่นว่าประธานเบิร์ดเพิ่นว่าบวกค่ารถคือสามพันห้าเอามานอน
มาเลี้ยงไว้ปีหน้าค่อยจังขุนเอา
มาเลี้ยงไว้ ปีหน้าจั่งสิขุนนะครับงัวสามพันก็มีเด้อครับเด้อ
เลี้ยงยาก